สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ สามพัน เพชรฟรีใน แพทช์ สามจุดห้า ครึ่งหลังสายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า ก่อนอื่นขอแนะนำไกด์อายากะฉบับเทพโดยผู้เล่นระดับโลกนะครับผมสำหรับใครที่มีแผนจะเปิดอายากะก็สามารถรับชมคลิปนี้จากทางช่องได้นะครับผมโดยไกด์นะครับจะเป็นข้อมูลของผู้เล่นตั้งแต่ basic ไปยัน professional ทำ World Record ระดับโลกเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ใช้ในการคำนวณนะครับผมจะอ้างอิงตามระยะเวลาตู้ของน้องคามิสโตะอายากะและก็เชนเฮอร์นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผม แล้วก็จำนวน Primogems ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นจำนวน Primogems คำนวณโดยใช้ข้อมูลจาก Genshin Official ครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าปริมาณ Primogems ที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นปริมาณ Primogems ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะครับ เริ่มกันที่แหล่ง Primogems แหล่งแรกกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรม Fungus Mechanicus นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชนเห็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สาม เมษายนครับส่วนเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็จะต้องมี rank ผจญภัยมากกว่า สามสิบ ขึ้นไป แล้วก็สำเร็จ quest เนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า A New Star Approaches ก่อนนะครับจึงจะสามารถเข้าร่วมได้จ้าสำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Spices from the West Northerly Search นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมผสมสมุนไพรเครื่องเทศนั่นเองนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบ เมษายนนะครับโดยเงื่อนไขในการเข้าร่วมนะครับจะต้องมี rank ผจญภัยมากกว่า ยี่สิบ ขึ้นไป จึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในส่วนของการสร้างเครื่องเทศได้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากนำไปให้ตัวละครชิมเนี่ยจะต้องมี rank ผจญภัยมากกว่า ยี่สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ปลดล็อก World Quest ที่มีชื่อว่า Idle Teapot Talk ก่อนนะครับผมจึงจะสามารถนำเครื่องเทศเนี่ยใส่ลงไปในอาหาร แล้วก็เอาไปให้ตัวละครใน Teapot ชิมได้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้ง สอง กิจกรรมเป็นกิจกรรมย่อยนะครับ จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บวก สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ Primogems จ้าสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ทางด้านขวาบนนะครับจะมีรูปเข็มทิศอยู่นะครับผมก็กดไปที่เจ้าตัวเข็มทิศนี้นะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมที่เราต้องการจะเข้าร่วมนะครับผมและหลังจากนั้นเราก็สามารถคลิกที่ go to quest นะครับผมหรือว่าไปยังกิจกรรมนั้นๆได้นะครับ แล้วระบบเนี่ยก็จะไปที่ quest แล้วก็กด navigate ครับ แล้วเขาก็จะแท็กให้เราเลยว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงเนาะง่ายๆแค่นี้ครับ ถัดไปครับก็จะเป็นการทดสอบตัวละครหรือว่า character test run นั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวละครทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นคามิสโตะอายากะโซเมสึแล้วก็ Shenhe Divine Maiden's Deliverance นะครับผม สอง ตัวละครตัวละครละ ยี่สิบ Primo Gems ยี่สิบคูณสอง เท่ากับ สี่สิบ Primo Gems นะครับแล้วถัดไปก็จะเป็น Login รายวันหรือว่า Daily Login นั่นเองนะครับผมสำหรับ Daily Login เนี่ยเราจะสามารถ Login ได้ สอง ครั้งด้วยกัน คือประจำวันที่ สี่ และ สิบเอ็ด เมษายนครับผม วันละ ยี่สิบ Primo Gems ยี่สิบคูณสอง เท่ากับ สี่สิบ Primo Gems ครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Live Version สามจุดหก ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์กันนะ ระหว่างไลฟ์เขาก็จะมีแจกโค้ดมา สาม โค้ดด้วยกันนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถนำโค้ดเนี่ยไปเติมเพื่อแลก Primo Gems ได้นะครับผม แล้วก็ยังมีข้อมูลตัวละครใหม่ๆอีกด้วยนะครับผม ใครที่รอคุณหมอไปหรือว่ารอพี่คาเว่อยู่ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับ Live Patch สามจุดหก นะลำดับถัดไปก็จะเป็น Daily Commissions นะครับ หรือว่า Quest รายวันนั่นเองสำหรับ Quest รายวันนั้นเราจะสามารถทำได้ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ได้วันละ หกสิบ Primo Gems นะครับ หกสิบคูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ Primo Gems จ้า ลำดับถัดไปก็จะเป็น Abyss นะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมได้ทำตารางคำนวณแยกเอาไว้ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ลง Abyss นะครับ Abyss จะมีการรีเซ็ตทั้งหมด หนึ่ง ครั้งก็คือประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับผม โดยจะรีตั้งแต่ชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง และแต่ละชั้นจะให้ Primo Gems หนึ่งร้อยห้าสิบ Primo Gems นะครับผม สี่ ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่ เท่ากับ หกร้อย Primo Gems จ้า ลำดับถัดไปก็จะเป็นร้านค้าของ Paimon นะครับ หรือว่า Paimon's Bargain นั่นเองสำหรับ Paimon's Bargain นะครับ รอบนี้มีการรีเซ็ตหนึ่งครั้งด้วยกัน ก็คือประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ เราสามารถเอาเจ้าแต้ม Stardust นะครับผมมาแลกเจ้าตัว Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูได้ ห้า เม็ดด้วยกันนะครับสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้อยู่ที่ สามพันแปดสิบ Primo Gems บวกกับอีก ห้า Intertwined Fates นะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมแล้วครับผมสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมก็จะมีพรรายวันนะครับสำหรับพรรายวันนะครับจะได้วันละ เก้าสิบ Primo Gems นะครับผมระยะเวลา patch ยี่สิบเอ็ด วันก็จะเป็น เก้าสิบคูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ Primo Gems จ้า ลำดับถัดไปก็จะเป็น Analysis หรือว่าการวิเคราะห์นะครับผมที่มาของแหล่ง Primo Gems แหล่งแรกที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นพรรายวันนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมตามมาด้วย Daily Commission นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่า Quest รายวันนั่นเองถัดไปก็จะเป็น Events ครับหรือว่ากิจกรรมนะครับตามมาด้วย Abyss แล้วก็มี Live Patch สามจุดหก ครับแล้วก็เป็น Test Run ตัวละครแล้วก็ Login รายวันตามลำดับจ้าถัดไปก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเริ่มจากกราฟแท่งทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ F ทู P ก็คือผู้เล่นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วน Moon ก็คือผู้เล่นที่เติมพรรายวันจะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมพรรายวันเนี่ยได้ Primo Gems สูงกว่าสายฟรีถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นตารางทางด้านขวานะครับผมสำหรับตารางทางด้านขวานะครับ F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียวนะจะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้ Primo Gems ทั้งสิ้น สามพันแปดสิบ Primo Gems นะครับแต่ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยจะได้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ Primo Gems นะครับผมแต่ถ้าเติมพรรายวันด้วยลง Abyss ด้วยจะได้ทั้งสิ้น สี่พั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Primogems กันเลยทีเดียว ส่วนด้านล่างครับก็จะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว Primogems ให้อยู่ในรูปของ Intertwine Feed นะครับผมหรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองนะครับสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ลูกด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไม่ลง Abyss จะได้ ยี่สิบ ลูกนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เติมพรวันด้วยลง Abyss ด้วยได้ สามสิบหก ลูกกันไปเลยทีเดียว สำหรับผู้เล่นที่เติม Battle Pass นะครับ เนื่องจาก Level Battle Pass ในครึ่งหลังของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถนำไปบวกเพิ่มแล้วแต่ Level Battle Pass ของแต่ละคนได้เลยนะครับสำหรับรอบนี้ใครที่จะกดกาชาน้องคามิสโตะอายากะนะครับผมหรือว่าเชินเฮอร์นะครับ ก็ขอให้โชคดี สิบ โรสทองออกรัวๆกันไปเลย สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า